โซล่าเซลล์คืออะไร ใช้ยังไงให้คุ้มสุดๆในยุคที่ค่าไฟพุ่งอยู่ในช่วงนี้นะครับ ในยุคที่ค่าไฟฟ้าทะยานขึ้น ไปไม่หยุด หลายคนเริ่มหันมามองพลังงานแสงอาทิตย์ซึ่งเป็นทางออกและ นั่นทำให้คำว่าโซล่าเซลล์กลายเป็นคำที่ถูกค้นหามากที่สุดในช่วงนี้นะครับ แต่โซล่าเซลล์คืออะไรแล้วติดตั้งอย่างไรให้มันคุ้มจริง เราสรุปให้เข้าใจง่ายๆในโพสต์นี้ในคลิปนี้นะครับ คือโซล่าเซลล์คืออะไรโซล่าเซลล์ก็คือ แผ่นหรือแผงที่แปลงพลังงานแสงอาทิตย์ไปเป็นพลังงานไฟฟ้านะครับ โดยไม่ต้องใช้น้ำมันหรือไฟฟ้าจากการไฟฟ้าเลยแม้แต่นิดเดียว เมื่อเราติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์บนหลังคา แดดจะถูกแปลงไปเป็นไฟฟ้าใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้าน ฟรีไม่มี ค่าไฟเพิ่มนะครับ โดยระบบโซลาร์เซลล์ที่นิยมในปัจจุบันที่นำมาแปลงจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ แปลงจากแสงอาทิตย์นำไปใช้ในระบบโซลาร์เซลล์คือระบบที่นิยมใช้กันในปัจจุบันมันก็จะมีเป็นระบบก็คือที่ยอดนิยมเลยยอดฮิตก็คือเป็นระบบ On-Grid นะครับ ก็คืออันนี้เน้นใช้ไฟตอนกลางวัน ไม่ใช้กลางคืนนะครับ ลดค่าไฟฟ้าในตอนกลางวัน ไฟดับ ก็จะ ไม่มีไฟฟ้าใช้นะครับ ก็คือเหมาะกับใครเหมาะกับบ้านที่ใช้ไฟตอนกลางวัน จะเป็นร้านค้าหรือจะเป็นออฟฟิศหรือที่ที่ปฏิบัติงานหรือโรงที่ใช้ไฟตอนกลางวันเยอะๆนะครับทำเพื่อลดค่าไฟฟ้าตอนกลางวันนะครับ ระบบที่ 2 ก็จะเป็นระบบ Hybrid Hybrid ก็คือใช้ไฟฟ้าตอนกลางวันได้นะครับ ใช้ไฟฟ้าตอนกลางคืนได้ ถ้ามีแบตเตอรี่ก็คือสามารถ add แบตเตอรี่เข้ามานะครับก็ใช้ไฟฟ้าตอนกลางคืนได้ แล้วก็ไฟฟ้าดับยังมีไฟฟ้าใช้นะครับจะเป็นระบบ Hybrid นะครับเหมาะกับใครบ้างเหมาะกับบ้านทั่วไป แล้วก็หรือที่ต้องการชาร์จรถ EV อันนี้บ้านที่ต้องการ ชาร์จรถ EV บ้านที่มีรถ EV นะครับหรือโรงงานหรือออฟฟิศนะครับเพื่อที่จะต้องการรถไฟฟ้าหรือ backup หรือสำรองกับเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับระบบที่ 3 ก็คือจะเป็นระบบ Off-Grid ก็คืออันนี้คือใช้ไฟฟ้าตอนกลางวันได้ ใช้ไฟตอนกลางคืนได้ก็ต้องเน้นแบตเตอรี่ต้องมีแบตเตอรี่อันนั้น Off-Grid ก็คือที่ไฟของการไฟฟ้าหรือ network ของการไฟฟ้าเครือข่ายการไฟฟ้าเข้าไม่ถึงนะครับ ไฟดับมีไฟฟ้าใช้แน่นอนครับแล้วก็เพราะว่ามันอิสระมันเป็น standalone ไม่เกี่ยวข้องกับการไฟฟ้านะครับเหมาะกับสำหรับพื้นที่ที่ไม่มีไฟฟ้าใช้หรือไฟฟ้าเข้าไม่ถึงนะครับยังไงก็ต้องใช้ Off-Grid นะครับใช้ยังไงให้คุ้มที่สุดให้คุ้มสุดๆนะครับเลือกขนาดระบบโซลาร์เซลล์ให้พอดีกับค่าไฟฟ้า เช่น บ้านใช้ไฟฟ้า 3,000 ถึง 5,000 บาทต่อเดือน ระบบที่เหมาะสมก็ขนาด 5 กิโลวัตต์ขึ้นไปนะครับ แล้วก็เลือกระบบ Hybrid อาจต้องการใช้ไฟตอนกลางคืน หรือมีไฟไว้สำรองอาจต้องการลดค่าไฟฟ้าตอนกลางคืนด้วยนะครับแล้วก็ท่านที่ใช้ TOU ก็ต้องพิจารณาในตรงนี้นะครับ คุ้มในระยะยาวใช้ไฟได้ทั้งกลางวันกลางคืนนะครับ ไฟฟ้าดับก็มีไฟฟ้าใช้นะครับ แล้วก็เลือกอินเวอร์เตอร์คุณภาพ เช่น แบรนด์ยอดนิยมขณะนี้ก็จะเป็นไม่ว่าจะเป็น Deye นะครับ จะเป็นหัวเว่ยอินเวอร์เตอร์หรือว่าเป็น Sungrow จะเป็น TMDA นะครับ แล้วก็โซฟา อะไรต่างนะครับ อันนี้ก็คือพวกนี้ก็เป็นหนึ่งในแบรนด์ของที่เราเป็น solution provider นะครับ ระบบเสถียรดูผ่านแอปได้ประหยัดไฟได้จริงนะครับ ติดตั้งกับทีมงานมืออาชีพ แล้วก็มีการรับประกันระบบ แล้วก็มีการดูแลหลังการขาย แล้วก็แก้ปัญหาให้ได้ไว มีการแก้ปัญหาเบื้องต้นทางโทรศัพท์ ทางออนไลน์ มีทีมที่มอนิเตอร์ช่วย support นะครับ ก็จะเกิดความคุ้มค่าระยะยาว สรุปก็คือโซลาร์เซลล์มันเท่ากับทางรอดจากค่าไฟแพง หรือแล้วก็เป็นทางรอดของการ ใช้ไฟฟ้าให้เสถียรสำหรับพื้นที่ไฟฟ้าที่ไม่นิ่งนะครับ แล้วก็ลดค่าไฟฟ้าสูงสุดได้ถึง 90%คืนทุนภายในตั้งแต่ 3 ถึง 6 ปีหรือ 7 ปี อันนี้ขึ้นอยู่กับแบรนด์นะครับ เพราะก็ใช้ไฟได้นานในระยะยาว 20 ถึง 25 ปีทำ simulation ของแผงโซลาร์เซลล์ก็ได้มากกว่า 30 กว่าปีนะครับ โปรโมชั่นในขณะนี้ติดตั้งโซลาร์เซลล์ก็มีฟรีสำรวจหน้างานแล้วออกแบบติดตั้งนะครับเราสามารถผ่อนแล้วชำระผ่านบัตรเครดิตได้นะครับทุกธนาคารแล้วก็รับประกันแผง 25 ปี รับประกันอินเวอร์เตอร์ 5-10 ปี รับประกันแบตเตอรี่ 5-10 ปี สนใจให้เราคำนวณระบบที่เหมาะสมกับบ้านของคุณ ทักมาปรึกษาฟรีได้เลยนะครับ ที่ Line @sunnergy หรือเขาจะคอมเมนต์มาก็ได้หรือจะ inbox เข้ามาได้เลยครับ